เจ้าจงตรวจดวงตาให้นางเถิด องค์ชายหกตรัสสั่ง หมอเทวดาจึงตรวจตาให้หญิงสาวและกล่าวว่า เป็นไปตามแผนการพะยะค่ะ นางได้รับพิษปลอมของกระหม่อมเข้าไป จึงมีผลทำให้นางตาบอดเป็นเวลา10 วัน หลังจากนั้นนางจะหายเป็นปกติเองพะยะค่ะ เป็นความจริงหรือท่านหมอ ข้าไม่ได้ตาบอดจริงๆงั้นหรือ เหวยเหนียงกล่าวอย่างดีใจ ต้องเป็นความจริงสิ ก็ในเมื่อเราเป็นผู้สลับขวดยาเอง องค์ชายหกตรัส พระองค์ทรงทำได้อย่างไรเพคะ ขวดยาพิษนั้นต้องอยู่ติดตัวฮองเฮาตลอดเวลา เหวยเหนียงสงสัย เราแฝงปลอมตัวไปอยู่ในวังนะสิ แต่เราบอกไม่ได้ว่าเราปลอมเป็นใคร องค์ชายหกทรงเผย ไม่เป็นไรเพคะ ขอบพระทัยพระองค์มากเลยนะเพคะ เหวยเหนียงเข้าใจ อดทนหน่อยนะเหวยเหนียง อีก8 วัน เจ้าก็จะหายเป็นปกติแล้ว องค์ชายหกตรัส เพคะเหวยเหนียงคิดว่าก็ยังดีกว่าที่นางต้องตาบอดไปตลอดชีวิต งั้นกระหม่อมทูลลาพะยะค่ะ หมอเทวดากระโดดหนีหายไปทันที เจ้าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดแม้กระทั่งผิงหลาง พระองค์ชายหกทรงกำชับ ทำไมล่ะเพคะ ผิงหลางเป็นคนรักของพระองค์ไม่ใช่หรือเหวยเหนียงไม่เข้าใจ เรามีเหตุผลส่วนตัวหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ องค์ชายหกตรัส ก็ได้เพคะเหวยเหนียงยอมรับปาก เรามีข่าวร้ายจะบอกเจ้า องค์ชายหกตรัส เรื่องอะไรงั้นหรือเพคะเหวยเหนียงอยากรู้ เมื่อวานตอนเย็นซูเยี่ยนได้เข้าเฝ้าฮองเฮาเพื่อขอให้พระนางยอมมอบยาแก้พิษให้เจ้า ในเมื่อพิษชนิดนี้ไม่มียาแก้ พระนางก็เลยทรงกล่าวเท็จบอกซูเยี่ยนว่ายาแก้พิษอยู่ที่เขาหิมะนะสิ องค์ชายหกตรัสเล่า ต้นพิษมืดมิดปลูกในสถานที่เย็นจัดเพคะฮองเฮาทรงต้องหลอกให้ซูเยี่ยนไปเก็บต้นพิษชนิดนี้เป็นแน่ หากเขาสัมผัสต้นชนิดนี้ เขาก็ต้องตาบอดไปตลอดชีวิต ไม่ได้การแล้วหม่อมฉันต้องไปช่วยเขาเพคะเหวยเหนียงกล่าวอย่างร้อนใจ เจ้าอยู่ในสภาพตาบอดไปแล้ว เจ้าจะไปช่วยเขาได้อย่างไรกัน องค์ชายหกตรัสเตือน ได้โปรดเถอะเพคะ พระองค์ทรงไปช่วยชีวิตซูเยี่ยนจะได้หรือไม่เหวยเหนียงขอร้อง ขอโทษด้วยนะเหวยเหนียง เราแฝงตัวไปอยู่ในวัง เวลานี้เราต้องรีบกลับวังแล้ว ไม่เช่นนั้นฮองเฮาทรงอาจสงสัยเราได้ องค์ชายหกทรงต้องรีบกลับวังทันที พระองค์ทรงปลอมตัวเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดองค์ฮองเฮางั้นหรือเพคะเหวยเหนียงสงสัย ถูกแล้ว เจ้าจงไปขอให้คนอื่นช่วยเจ้าเถิด เราไปละ องค์ชายหกเสด็จจากไปทันที องค์ชายหกที่สวมชุดดำอำพรางตนเสด็จออกมาจากกระท่อมของเหวยเหนียงทำให้พระองค์ทรงเผชิญหน้ากับผิงหลาง เจ้าเป็นใคร หรือว่าเจ้าจะมาทำร้ายเหวยเหนียง ผิงหลางรีบจับกระบี่ไว้มั่นพร้อมที่จะต่อสู้ ข้าเป็นพวกเดียวกับท่านหยางสือ ข้าแค่จะมาขอคำชี้แนะจากหมอดูเหวยเหนียง แต่นึกไม่ถึงว่านางจะตาบอด องค์ชายหกตรัสอ้าง ทำไมท่านถึงมีกลิ่นขององค์ชายหก หรือว่าพระองค์คือองค์ชายหกใช่ไหมเพคะ ผิงหลางจำได้ องค์ชายหกทรงยิ้มมุมพระโอษฐ์และตรัสว่า เป็นเพราะเจ้ารักและคิดถึงองค์ชายหกมาก ก็เลยคิดว่าคนสวมชุดดำเป็นพระองค์ไปหมดนะสิ ไม่จริง ข้าได้กลิ่นของพระองค์จริงๆต่างหาก ผิงหลางเริ่มลังเล เจ้าเองก็รู้ว่าผู้ชายมีกลิ่นตัวคล้ายกันได้ ข้าต้องรีบกลับและลาก่อนแม่นาง องค์ชายหกทรงรีบกระโดดหนีหายไปทันที เดี๋ยวสิท่าน หากท่านไม่ใช่องค์ชายหกจริงๆ ก็เปิดหน้าให้ข้าดูหน่อยสิ เดี๋ยว ผิงหลางพยายามตะโกนรั้ง แต่เขาก็ไปซะแล้ว ผิงหลาง ผิงหลาง เจ้าอยู่แถวนี้หรือเปล่าผิงหลาง เหวยเหนียงตะโกนเรียกสหาย ข้าอยู่นี่ ผิงหลางจะต้องรีบไปหาเหวยเหนียงในกระท่อม นางจึงไม่มีโอกาสติดตามชายปริศนาไป เมื่อผิงหลางเดินเข้าไปในกระท่อมนางก็เห็นเหวยเหนียงล้มไปกองกับพื้น และอยู่ในสภาพคลำหาอะไรบางอย่าง เจ้าหาอะไรอย่างนั้นหรือเหวยเหนียง ผิงหลางสงสัย ข้าอยากไปที่เขาหิมะ เจ้าพาข้าไปจะได้ไหม เหวยเหนียงรีบพูดทันที ไปทำไมที่นั่นอันตรายมากเลยนะ ผิงหลางไม่เข้าใจ เพื่อช่วยรักษาดวงตาของข้าแล้ว ซูเยี่ยนยอมไปเข้าเฝ้าองค์ฮองเฮาเพื่อขอยาแก้ พระนางก็เลยใช้เล่ห์อุบายหลอกให้ซูเยี่ยนไปที่เขาหิมะ เพื่อไปเก็บพืชที่เขาเข้าใจว่าเป็นยาแก้พิษ แต่ความจริงคือพืชชนิดนี้ก็คือพืชพิษมืดมิดที่ข้าได้รับอยู่ หากซูเยี่ยนไปสัมผัสพิษเข้า เขาอาจตาบอดเช่นเดียวกันกับข้าก็เป็นได้ เวยเหนียงอธิบาย ไม่ได้การแล้ว ข้าจะรีบไปบอกท่านหยางสือให้พาพรรคพวกไปห้ามท่านซูเยี่ยนไว้ ผิงหลางกล่าว ข้าขอไปด้วยเถิด หากข้านั่งเฉยๆ ข้าต้องอกแตกตายแน่ เหวยเหนียงขอร้อง แต่ว่าเจ้ามองไม่เห็น ผิงหลางกลัวว่าเพื่อนจะเกิดอันตรายได้ เห็นใจข้าเถอะนะ เหวยเหนียงยังคงขอร้อง ก็ได้ ขอข้าไปแจ้งข่าวให้ท่านหยางสือทราบก่อน เขาจะได้ส่งคนไปช่วยกันออกตามหาท่านซูเยี่ยนที่เขาหิมะ แล้วข้าจะมารับตัวเจ้าเดินทางไปที่เขาหิมะด้วยกัน ผิงหลางกล่าวแผน ขอบใจมากนะผิงหลาง เหวยเหนียงคิดในใจว่า เจ้าต้องไม่เป็นอะไรนะซูเยี่ยน ตอนที่ 36 ตามหา ณ ภูเขาหิมะ พรรคพวกของท่านหยางสือจำนวน10คนต่างสวมชุดดำอำพรางตน พวกเขาพยายามออกตามหาท่านซูเยี่ยนที่ภูเขาหิมะอย่างเงียบๆ เนื่องจากกลัวว่าทหารในวังจะมาได้ยินเข้าและเกิดการปะทะกันทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆ แม้ว่าพวกเขาจะพากันตามหาท่านซูเยี่ยนจนทั่วทั้งภูเขาแล้ว ก็ยังไม่พบอดีตแม่ทัพอยู่ดี แม่นางผิงหลาง เจ้าแน่ใจหรือว่าท่านซูเยี่ยนอยู่ที่นี่จริงๆ ชายชุดดำคนหนึ่งกล่าว เหวยเหนียงร้อนใจรีบพูดแทนผิงหลาง สายรายงานว่าซูเยี่ยนมาที่นี่จริงๆนะเจ้าคะ ในเมื่อแม่นางเหวยเหนียงเชื่อมากขนาดนั้น พวกเราจะลองตามหาดูอีกทีก็แล้วกัน ชายชุดดำกล่าว ขอบคุณมากเจ้าค่ะ เหวยเหนียงดีใจที่พวกเขาไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน ชายชุดดำทั้ง10คนยอมออกตามหาท่านซูเยี่ยนต่อไป ตามคำยืนยันของเหวยเหนียง เหวยเหนียง เจ้ารออยู่ด้านนอกก่อน ข้าจะไปช่วยพรรคพวกออกตามหาท่านซูเยี่ยนอีกแรง ผิงหลางกล่าว เหวยเหนียงพยายามใช้มือคลำหาเพื่อไขว่คว้าหาผิงหลาง ผิงหลางจึงจับมือเหวยเหนียงไว้และกล่าวว่า มีอะไรหรือเปล่า ข้าจะลองเสี่ยงไม้ปวย เจ้าช่วยดูให้ข้าหน่อย เหวยเหนียงควักเสียงปวยหรือไม้ปวยหนึ่งชุดประกอบด้วย2อัน ซึ่งมีลักษณะเป็นไม้โค้งหลังเต่า ด้านหน้าเรียบ จึงทำให้ทั้งสองอันสามารถประกบเข้าหากันเป็นคู่ได้ ได้สิ งั้นพวกเราไปนั่งตรงใต้ต้นไม้เถิด เพียงหลังคิดว่าตรงนั้นน่าจะเหมาะ ไปตรงจุดใกล้ภูเขาหิมะดีกว่า เพื่อความแม่นยำ เวยเหนียงกลัวทำนายพลาด ได้ ข้าจะพาเจ้าไปเอง พิงหลางย่อมประคองพาตัวเวยเหนียงไปตรงจุดดังกล่าว พอถึงปากถ้ำ พิงหลางก็เลยประคองเพื่อนให้คุกเข่าไปกับพื้น เหวยเหนียงถือไม้ปวยในท่าพนมมือ จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะปล่อยลงพื้นและถามสหายว่า ไม้ปวยวางแบบไหน หงายทั้งคู่ พิงหลางกล่าว แสดงว่าท่านสุเยี่ยมมาที่นี่จริงๆ เหวยเหนียงกำหนดไว้เช่นนั้น ข้าจะรีบเข้าไปตามหาเดี๋ยวนี้ล่ะ พิงหลางกำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำเพียงลำพัง ให้ข้าไปด้วยเถิด ข้าจะไปเสี่ยงไม้ปวยในแต่ละจุด หากคว่ำทั้งคู่ แสดงว่าสุเยี่ยนไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่หากหงายทั้งคู่ แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ เหวยเหนียงไม่อยากให้เพื่อนเสียเวลา แล้วถ้าอันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงายล่ะ พิงหลางสงสัย แสดงว่าสุเยี่ยนเคยมาจุดนี้ แต่ปัจจุบันไม่อยู่แล้ว เหวยเหนียงกล่าว ก็ดีเหมือนกันจะได้หาท่านสุเยี่ยนได้เร็วขึ้น เพียงหลางกล่าวเพราะในถ้ำแห่งนี้หนาวจัดไม่เหมาะที่จะอยู่นาน แต่ที่อาจจะช้าไปหน่อยก็คือ เพียงหลางจะต้องค่อยๆประคองเหวยเหนียงเข้าไปในถ้ำด้วย ดีนะที่พวกเขาแบ่งแท่งเรืองแสงให้ข้าด้วย ข้าจะได้มองเห็นทาง ผิงหลางใช้แท่งเรืองแสงส่องนำทาง พอถึงทางแยกเมื่อไหร่ เจ้าบอกข้าด้วยนะ ข้าจะเสี่ยงไม้ป่วยให้ เหวยเหนียงกล่าว ถึงพอดีตรงนี้ล่ะ ผิงหลางหยุดเดินเพราะเจอสามแยก ผิงหลางประคองเหวยเหนียงให้นั่งเสี่ยงไม้ป่วยทีละช่องทาง จนพบว่าไม้ป่วยคว่ำอันหนึ่งหงายอันหนึ่งในช่องทางตรงกลาง หญิงสาวทั้งสองจึงเดินตรงไปข้างหน้า แม้มันจะช้าไปหน่อยที่ผิงหลางจะต้องคอยประคองเหวยเหนียงเดินเข้าไปในช่องทางต่างๆ แต่เส้นทางที่พวกนางเดินไปนั้นเป็นเส้นทางที่ซูเยี่ยนเคยมาจริงๆ นั่นจึงทำให้ทั้งสองเชื่อมั่นได้ว่าพวกนางไม่ได้หลงทางจนเสียเวลาไปเปล่าๆ ถึงช่องทางเล็กๆแล้ว เจ้าเสี่ยงไม้ป่วยตรงนี้เถิด หากท่านซูเยี่ยนอยู่ที่นี่จริง ข้าจะได้เข้าไปดูให้ ช่องทางเล็กแบบนี้เข้าไปสองคนไม่สะดวกหรอก ผิงหลางกล่าว ได้สิ เหวยเหนียงเสี่ยงไม้ป่วยจนได้หงายทั้งคู่ ผิงหลางดีใจกอดเหวยเหนียง ท่านซูเยี่ยนอยู่แถวนี้จริงๆ ถ้าเช่นนั้นข้าเข้าไปนะ ฝากด้วยนะผิงหลาง เหวยเหนียงรู้สึกมีความ แต่ทว่าพอผิงหลางคลานเข้าไปในช่องทางเล็กๆ อยู่ดีๆ ประตูก็ปิดช่องทางเล็กนั้นแบบอัตโนมัติ เหวยเหนียงช่วยข้าด้วย ประตูมันปิดเอง ผิงหลางตะโกนด้วยความตกใจ รอก่อนนะ ข้าจะไปขอให้คนแถวนี้ช่วย เหวยเหนียงในสภาพที่ตาบอดพยายามคลำทาง แต่ทว่านางก็พลาดลื่นลงทางลาดชัน ทำให้เหวยเหนียงกลิ้งตกลงไปด้านล่างของก้นภูเขาลึก ว้าย ลื่น เกิดอะไรขึ้นเหวยเหนียง เจ้าเป็นอะไรไป ผิงหลางได้ยินแค่เสียง เพราะประตูปิดอยู่ นางไม่รู้เลยว่าเพื่อนสาวตกลงไปทางก้นภูเขาแล้ว แต่ไร้ซึ่งเสียงตอบรับใดๆ ดังนั้นผิงหลางจึงตัดสินใจคลานเข้าไปในช่องทางลับต่อไป เพื่อว่านางจะได้เจอท่านสูเยี่ยน และจะได้ช่วยกันหาวิธีเปิดประตูช่องทางลับต่อไป พอเหวยเหนียงกลิ้งไปถึงก้นเขา เหวยเหนียงก็พยายามตั้งสติ นางพยายามคลำไปรอบๆ จนกระทั่งเจอร่างคน ลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายรูปร่างกำยำ พอคลำไปเรื่อยๆจึงรับรู้ได้ว่า ชายคนนี้ถูกแทงกลางอกเลือดอาบทั่วตัว ซูเยี่ยนนี่เจ้าอย่างนั้นหรือ ใครกันที่อำมหิตฆ่าเจ้าตายอย่างอนาถเช่นนี้ เหวยเหนียงนึกไม่ถึงว่าซูเยี่ยนจะมีอายุสั้น ในเวลานี้นางอยากหายตาบอดเพื่อที่จะได้ดูหน้าซูเยี่ยนเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเหวยเหนียงก็กอดศพร่ำไห้ เจ้าฟื้นเถอะนะ หากเจ้ารอดชีวิต ข้าจะบอกรักเจ้าทุกวันและยอมให้เจ้าดูแลข้าไปตลอดชีวิต ข้าจะไม่ปากแข็งอีกแล้ว ข้าสัญญา เจ้าฟื้นขึ้นมาเถอะนะซูเยี่ยน เป็นความจริงอย่างนั้นหรือ ซูเยี่ยน นั่นเจ้าอย่างนั้นหรือ เหวยเหนียงดีใจที่ได้ยินเสียงซูเยี่ยน แต่เมื่อนางคลำไปที่ร่างที่นางกอดก็พบว่าชายดังกล่าวยังคงหลับไหลไปตลอดกาล นั่นจึงทำให้นางรู้ว่าศพที่นางกอดอยู่ไม่ใช่ซูเยี่ยน นางก็เลยรีบปล่อยและลุกขึ้นยืน ข้าดีใจที่เจ้ายอมเผยความในใจเสียที ซูเยี่ยนกล่าว นี่เจ้าแกล้งข้าอย่างนั้นหรือ เหวยเหนียงไม่พอใจที่ฝ่ายชายไม่เผยตัวตั้งแต่แรก ข้าซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินนั่น ข้าไม่อาจออกมาได้ เพราะกลัวคนของฝ่าบาทจะมาที่นี่ ข้านึกไม่ถึงว่าคนที่มาจะเป็นเจ้า ซูเยี่ยนดีใจที่เหวยเหนียงบอกรักเขา เจ้าไม่ได้ยินใช่หรือไม่ เหวยเหนียงอาย เรื่องที่เจ้าบอกรักข้าและยอมให้ข้าดูแลเจ้าไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ ซูเยี่ยนจงใจย้ำ ที่ข้าพูดไปก็เพราะ เหวยเหนียงกำลังจะแก้ตัวแต่ทว่า ซูเยี่ยนดึงตัวหญิงสาวเข้ามากอดให้หายคิดถึง จากนั้นเขาก็ฉวยโอกาสจูบนาง นานพอสมควรกว่าซูเยี่ยนจะยอมละจากนาง แล้วก็กระซิบข้างหูบอกหญิงสาวว่า ไหนว่าเจ้าจะไม่ปากแข็งไงล่ะ อย่ารอให้ข้าตายเสียก่อน แล้วค่อยมาบอกรักต่อหน้าศพข้าเลยนะ เหวยเหนียงหน้าแดงจนทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้นางเขินมากก็เลยว่า เจ้าก็ได้ยินหมดแล้วนี่ ข้ารักเจ้ามากนะเหวยเหนียง ข้าเองก็อยากได้ยินเจ้าบอกรักข้าชัดๆบ้าง ซูเยี่ยนยังคงรอฟัง ถ้าข้าไม่รักเจ้า ข้าก็คงไม่ตามหาเจ้าด้วยตัวเองแบบนี้หรอก ข้ารักเจ้ามากเช่นกัน พอใจแล้วหรือยัง ว่าแต่เจ้าถูกพิษมืดมิดหรือไม่ ฮองเฮาทรงหลอกเจ้าให้ไปเก็บต้นพืชมืดมิดในถ้ำแห่งนี้ พิษนั่นจะทำให้เจ้าตาบอดเหมือนกันกับข้า เหวยเหนียงพยายามคลำไปที่ใบหน้าของฝ่ายชาย ซูเยี่ยนจับมือของหญิงสาว และจูบหลังมือของนางเบาๆ จากนั้นก็กอดเหวยเหนียงอย่างทนุถนอม และกอดไว้อยู่อย่างนั้นไม่ยอมปล่อยเพื่อให้ความอบอุ่นแก่นาง เนื่องจากเขาหิมะแห่งนี้เย็นยะเยือกมาก แล้วเขาค่อยบอกนางว่า ยังไม่ทันได้เก็บนะ